มาสานซี่ลวดกันครับมื้อนี้ เปลี่ยนบรรยากาศครับจากสวนแตงโมมา ขึ้นซี่ลวด แล้วก็ตั้งศูนย์ซี่ลวดครับผม ตรงนี้เป็นวงล้อของเว็บร้อยสิบไอครับเนี่ย เด็กน้อยสร้างมา <laughs> สร้างไม้ขึ้นให้ครับผมนะ ตัวนี้เขาสานลบครับ นะ สานลบปั๊มนะเนี่ยครับ สอดเข้าข้างในครับผมบ่ยากครับผมเนี่ยในการ สอดเข้าไปเนาะ ก็แบ่งออกซี่ลวดออกเป็นสองฝั่งแล้วก็ สอดเข้าข้างในนะครับทั้งสองฝั่งเลยครับผมเนี่ย เขาเรียกว่าสานลบปั๊มครับผมอ่าลบปั๊มปั๊มดิสนั่นแหละนะเนี่ย นะครับ ซึ่งมานี่ก็ ขั้นตอนต่อไปนะหลังจากสานเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตั้งศูนย์ครับผมตั้งศูนย์วงล้อให้มัน ให้มันอ่าได้ศูนย์ครับผมเนาะ ก็เริ่มจากจุกครับผมเนี่ยตรงนี้ครับ เราก็จะขันซี่ลวดเข้าไปท่อๆกันครับผมเนี่ยเนี่ย ขันนี้ครับนะมือขันเข้าไปก่อนครับเนี่ย หมุนเข้าไปครับผมหมุนเข้าไปให้มันท่อๆกันครับเนี่ย อ่า สังเกตเบื้องเกี่ยวนะ เกี่ยวของซี่ลวดครับผมเนี่ย นะ ตัวใดขันไม่ได้ก็เอาปากแกครับผมขันบางที่บางจังหวะมันบางตัวมันก็ฝืดเนาะเนี่ย เอามือหมุนเข้าไปก่อนครับ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไปเท่าๆกันนะครับเด้อเท่าๆกันครับอย่าไปหมุนฟังใดมือ อย่าไปหมุนตัวใดตัวหนึ่งที่ว่าเข่าหลายเกินไปบ่นี่นะครับนะ เนี่ย สังเกตเบื้องเกี่ยวครับผมให้มันเท่าๆกันครับ นะ มันสิตั้งง่ายครับผมตั้งศูนย์ง่ายนะการเท่าขันเท่าไปเท่าๆกันเนี่ย หลังจากที่เฮาเอามือ ขัน น็อตเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ทุกตัวแล้วครับผมเท่าๆกันครับนะหมุนเบิ้งครับ หมุนล้อเบิ้งว่ามันเป็นยังไงครับเนาะอ้าว นะครับ นี่ครับปากแกปากแกในการตั้งซี่ลวดครับเบอร์สิบนะครับเนี่ย เบอร์สิบทั้งสองฝั่งแล้วครับ เป็นแบบนี้ครับผม อ่ะ เขาก็จับเบิ้งครับซี่ลวดยังรวมอยู่เนาะ เขาก็ขันเข้าไปอีกครับผมอ่ะ ก็เริ่มจากจุกคือเก่าครับจุกเติมลมนะครับเนี่ยนี่จุกเติมลมนะครับเนี่ย เอามาหมุนเข้าไปอีกครับผม หมุนให้มัน หมุนไปเรื่อยๆครับผมเนี่ย หมุนไปเข้าๆไปเท่าๆกันนั่นแหละเพราะว่ามันสุดเกี่ยวแล้วครับมันนะ เกี่ยวมันเบิดแล้วได้แต่ว่ามันยังหมุนเขาได้อยู่นะยังขันเขาได้อยู่ครับเนี่ย อ่ะเนี่ย มือขันเข้าไปครับ มันก็จะเริ่มตึงมือเริ่มที่ที่จะหมุนขันมาได้ครับผมเห็นไหมนะ ทุกตัวแล้วครับนะ อืม นะครับ หมุนแล้วเห็นปะ ล้อเขาจะซ้ายมันนี่ครับเนี่ยโยกไปโยกมาเนาะ หลังจากนั้นเขาก็มาปรับตัวนี้ครับผมเนี่ยตัวตั้งนะ นะ ตัวนี้ นี่พี่น้องเห็นว่านี่นะครับ ตัวนี้คือ ตั้งศูนย์ครับผมเนี่ยนะ จะเรียนเขาอย่างนี้นะครับ เรื่องตั้งศูนย์ส่วนส่วนตัวนี้ครับตัว ปรับการสายของล้อครับผมนะ ซ้ายของล้อคือซ้ายขวาซ้ายนะซ้ายขวา ก็เรียกปรับการโยกบางคนก็เอิ้นการโยกเนาะ การโยกหรือการซ้ายของวงล้อนะครับเนี่ย อันดับแรกเลยครับเขาจะตั้ง อ่า ศูนย์ล้อก่อนครับผมเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ครับ เขาก็ปรับประมาณซ้ำนี้ครับเนี่ยแล้วก็ล็อกไว้นะครับ แล้วก็หมุนมือครับผมค่อยๆหมุนนะครับเนี่ย อืม นะครับเอาเข้าไปอีกก็ได้ครับผม อ่ะ อืมเห็นไหมครับ โอเคอยู่ครับผม มันบ่บ่โยนแห้งเนาะหลังจากนั้นเขาก็มา ลองมาดู ด้านซ้ายดูครับผมการสายดูเนาะเนี่ย ขยับไปนิดนึงครับ นี่ครับ จะได้เห็นชัดเจนครับผม ตัวนี้คือตัว ตั้งศูนย์ล้อนะครับเนี่ย การโยนของล้อนะครับ เนี่ย เขาปรับเข่านี่ครับ เนี่ย ปรับเข่าทำนี้เนาะแล้วก็หมุนล็อกไว้นะครับ แล้วก็หมุนล้อโลเห็นไหมครับ มันจะเบียดเบียดเข้ามาครับผมนะนะ เบียดเข้ามาแบบนี้เนาะแสดงว่าทั้งนี้ มันเบียดเขาก็ต้องขันตัวนี้เขาครับผมนี่ขันซี่ลวดฟังนี่เขาครับนี่สามสี่ตัวนะครับเนี่ยไล่มาเลยครับเนี่ย เห็นนะครับเด้อ เนี่ยครับ เริ่มจากตัวนี้เนี่ย หนึ่งสองสามนะครับไล่มาเลยครับผม ขันเลี่ยงกันมาเลยครับ ในการตั้งการโยนของล้อเนาะตั้งศูนย์ล้อเนี่ยนะครับ ตรงนี้ เอาจุกล่มครับผมมามามาขันเข้าไปครับเนี่ยขันบ่ให้เหล็กเอ่อหัวน็อตตัวนี้ไปซีกับวงล้อครับผมมันจะเป็นรอยเนาะเนี่ยครับ เป็นการป้องกันไม่ให้วงล้อเป็นรอยครับผมเนี่ย ทั้งสองฝั่งเลยครับเห็นบ่เนี่ย ตัวนี้ครับผมเนี่ย ขันเข้าไปอย่างนี้ครับ เนี่ย หมุนมาครับผม จึ๊กเดี๋ยวว่าติดแล้วครับนะตัวนี้ติดแล้ว พอติดจังซี่นะครับเนาะเนี่ย เมื่อมันเบียดด้าน เบียดด้านขวาเขาก็ ดึงดึงซี่ลวดด้านซ้ายครับผมเห็นป่ะพี่น้องสังเกตมั้งเนาะเนี่ยซี่ลวดตัวนี้คือซี่ลวดด้านขวาครับผมเนี่ยตัวเนี้ย ฝั่งตัวนี้คือด้านซ้ายครับผมเห็นป่ะดุมมันเนี่ย ดุมซี่ลวดมันอยู่คนละฝั่งนะครับเนี่ยก็เรียกฝั่งนี้คือฝั่งด้านซ้ายนะ ส่วนตัวนี้ส่วนตัวนี้คือด้านขวาขวามือครับผมเนี่ยเห็นป่ะ อ่าขันมันเบียดด้าน คันเบียดด้านด้านขวามันนี่เนาะเบียดขวาเราต้องดึงซ้ายนะครับนะ ดึงฝั่งนี้ครับผมเนี่ย ดึงซี่ลวดฝั่งนี้ครับเข้ามาขันก็คือขันเข้านั่นแหละครับเนาะ เนี่ยขันเข้าเลยครับเนี่ย นะครับขันเข้าเลยครับเนี่ยปึ๊บขันเข้าไปครับ ขันเข้าไป ขันตัวนี้ครับเนาะอย่าไปขันตัวนี้นะครับนี่เห็นว่ามันสีสลับกันอยู่ครับผมเนี่ยซี่ลวดเนาะ ขันตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็มาตัวนี้สองตัวนะครับเนี่ย เนี่ย มันก็จะดึงมากครับผมเห็นไหม ผมจะขันให้ดูครับเนี่ยปั๊บ นะครับ ปั๊บเห็นไหมครับนะครับ พอขันเข้าไปปุ๊บมันเริ่มห่างแล้วครับผมเห็นปะนั่น นะครับมันมาติดนี่ครับถ้ามันห่างกว่านี้เนาะเห็นปะมัน มันมาเบียดด้านด้านซ้ายครับผมเนี่ย ก็เรียกเบียดด้านซ้ายเนาะเบียดด้านซ้ายเขาก็ขันฝั่งนี้ครับด้านขวานะครับเนาะ นี่ ขันซี่ด้านขวาก็คือตัวนี้ครับผมเนี่ย เนี่ยตัวนี้นะครับนะขันตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ครับ ปั๊บเข้ามาครับผมเนี่ย ขันเข้ามาครับ เนี่ย อืม ขันประมาณ หนึ่งแล้วก็มาสองตัวนี้ครับผมเว้นมานะเว้นตัวหนึ่ง มาตัวนี้ แล้วก็เข้ากับหมุนเบิ้งครับผมหลังจากที่ขันแล้วก็หมุนเบิ้งว่ามันยัง มันยังทรายบออย่างนี้ครับเนาะ ก็คือสรุปง่ายๆก็คือถ้าเบียดซ้ายให้ขันฝั่งขวาเนาะเบียดฝั่งขวาให้ขันด้านซ้ายมือครับผมเนาะ นะครับหลังจากที่เขาตั้งได้ประมาณนึงนะครับเนาะอ่ามานี้เขาก็มาไล่ ไล่ขันซี่ลวดครับผมให้มันตึงทุกซี่ครับผมนะขันทุกซี่เลยนะครับเนี่ย เริ่มจากจุกลมมือเก่าครับผมเนี่ย ไล่กันไปทุกซี่ขันเข้าไป ให้ความตึงนี่เท่าๆกันครับผมเนี่ยเนี่ยตึงเท่าๆกันครับตึงมือเลยเนี่ย ไล่ขันทุกซี่แล้วครับผมนะทุกซี่แล้วครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อยครับผมในการตั้งซี่ลวดอ่ะ